ว้าวทุกคนเบิ่งเลย สีสันเป็นตาแซ่บขนาดแดงจ้ะ สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มาพบกับซองจ้าจ้าสาวลาวมื้อนี้จะตามพาทุกคนมาเฮ็ดเมนู เมนู เมนูอย่างเดียวของมาเบิ่งนำกันเลย ก่อนอื่นจะจ่าสิก่อไฟก่อนเนาะอืมเอาถ่านใส่ ก่อไฟก่อน อีอันนี้เป็นเมนู เช่นอย่างนี้
ครับทอด มันฝรั่ง
ทอดมันฝรั่ง
บ่ใส่แป้ง เมนูใหม่ทอดมันฝรั่งบ่ใส่แป้ง บ่ใส่แป้ง
เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะเพราะว่า สูตรไผสูตรมันนะทุกคนเนาะ อ่าอยู่อันลาวคือกัน แต่ว่าคนละบ้านสูตรมันสิบ่คือกันนะเรามาเบิ่ง ว่ามันสิเป็นตาอร่อยบ่เนาะ เดี๋ยวเราสิเอา ลงก่อน เอาลงแช่น้ำเย็นไว้ก่อนเนาะอืม เพราะว่าเราเบิ่งอัน YouTube อยู่เนาะ เฮ็ดตามช่อง YouTube ว่าซั่น เดี๋ยวเดี๋ยว เราสิแช่ไว้ประมาณจักนาที
สองนาที
แช่ไว้ประมาณสองนาทีเนาะ
ใส่เกลือนิดนึงเนาะ สูตรสูตรมาจากไทยไปร้อยกัน
สูตรมาจากไทย ใส่เกลือนิดนึง
ไม่ให้มันนะเนาะให้มันติดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิท่าให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะทุกคนเนาะ แล้วเราก็สิเอามันฝรั่งลง
อืม
<laughs> ตกกระจายหมดเนาะทุกคนเนาะ
ไม่ครัวไหม
อืม ทอดประมาณสักนาทีนี้ ฮะ เจ็ดนาทีพุ่นว่ะ อืมเริ่มฟองโตละทุกคน อืมเดี๋ยวจะจ่าสีคนมันก่อนนะทุกคนเนาะ จะติดหม้อไหมเนาะ อืม รออีกสักพักเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าหน้าตามันฝรั่งที่เราทอดออกมามันสิเป็นสีอมเหลืองบ่เนาะสิเป็นตาอร่อยบ่อืมอันนี้ก็ทอดแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ ว้าว สีเหลืองเป็นตาแซ่บเนาะ อืม เท้ามาเท้ามา น่าอร่อยนะคะทุกคน วันนี้เรามีพ่อครัวนะคะ
พ่อครัวมือใหม่ ทำเมนู เมนูอะไร
วันนี้เรามี ทอดมันฝรั่งค่ะ พ่อครัวของเราทำได้แค่อย่างเดียวมั้ง <laughs> ว่ายอ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่เฮ็ดให้กินเนาะอืม เป็นตาแซ่บนะทุกคนเนาะอืม นี่นะคะทุกคนเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อืมสีสันสวย น่ากิน สีมือเด้อ อืมกรอบเนาะทุกคนเนาะ
กบมัน
อืม แซ่บแซ่บ มันจะ เค็มไปนิดนึงเนาะเพราะว่าเราใส่เกลือ มันจะได้รสชาติแบบอมเค็มหน่อยนึงอะนะ ได้รสชาติเกลือเนาะ
แม่
อืม อร่อยค่ะทุกคน
อร่อยมาก
นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะทุกคนเนี่ยจะจ่าซีมกันเนาะ แซ่บเนาะ เขามีตากล้องเนาะเดี๋ยวให้ตากล้องจับก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้กินก่อน อืม แซ่บแล้ว อืมโอ๊ยโอ๊ยเนี่ยอาหารบางวิชาวิชาวิชาเอ้ยนะคะทุกคนวิชามันขึ้นมาอันนี้น้ำเอ้ยจ่าไหมอืมเดี๋ยวเฮาสิให้อันพ่อครัวซีมก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อครัวน้ำลายไหลเนาะทุกคนเนาะอืมเดี๋ยวให้พ่อครัวซีมเบิ่งเดี๋ยวเราจะให้พ่อครัวซีมเนาะสีอร่อยบ่สีฝีมือตัวเองโอ้ยกินกับซอสบ่ได้มีรสเค็มเนาะ
ก็กลัวจะเป็นคำใหญ่ๆเนาะ
ป้าโถสามอันบาทเดียวปูนตัวสงสัยจะมีหิวแหง
อืมแซ่บแซ่บมันกรอบดี
แซ่บแท้สมะ
แซ่บแซ่บแต่ว่าอยาก
อืม
ไปทาง
บัดเกิน
อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่ มาเด้อพี่น้อง พี่น้องสุขุสุคนมากินน้ำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวจะจ่าสิขอตัวกินก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้เจนุชสีเบิ่งเนาะว่า confirm อีกเทื่อนึงว่าสิอร่อยบ่นะคะ นี่เนาะทุกคนเนาะจื้อได้บ่สาวพิมพ์ที่เราเคยไปวัดน้ำกันแล้วเนาะ ไปวัดอันเอียงเกาะ
ทงทาน
วัดธงธาตุน้ำกันตอนนั้นเราไปกราบไหว้อ่าพญานาคน้ำกันเนาะ เดี๋ยวให้สาวพิมพ์สีมว่าสีกรอบบ่เนาะ เดี๋ยว
ซีแม่ง
<laughs> นี่เนาะ อันนี้เจนุชเนาะ
เอ้ยน่ะเอ้ยบ่ได้แต่งว่ะ
อุ้ยสวยขนาดนั้น เอากินไหม
กินเหนียว
ซีมเบิ่งดู
โอ้มื้อนี้
เฮ็ดเองวะ
กินเป๊ปซี่เนาะเฮ็ดเองหากระสุนแล้วเมื่อกี้
แซ่บแซ่บ
ใส่หมดเกลือเกลือใส่เกลืออยู่วะ
อืม เอา
ละ
เอาคือบ่เกลือ
มาเอา อายกองทำแบบนี้นะคะใส่เกลือใส่เกลือหน่อยนึง
แซ่บแล้วกรอบกรอบ
มาละ
นะทุกคนเนาะอืมเมนูหลักของมื้อนี้เนาะก็คือปิ้งกบทาปลาแดกเนาะทุกคนเนาะ
พ่อไอ้ดำมันน่ะ
ทำไม
มีฮะอิหยัง
กบ
ฮะ
เนาะ
เมนูของเจ๊ปิ้งกบทาปลาแดกเนาะอิหยังว่าบ่แม่นไว้นี่เขาก็มีพ่อครัวอีกเนาะมื้อนี้เนาะลอกลอกนางมันออกเนาะอืมล้างดีๆเนาะทุกคนเนาะเฮาสิเฮ็ดปิ้งทาปลาแดกเนาะอันนี้คือพระเอกของนางเอกของเมนูมื้อนี้เนาะเมื่อกี้เป็นอ่าเฮาเฮ็ดอันจืนอันจืนมันฝรั่งไปหั้นเนาะอันนั้นเมนูเรียกน้ำย่อยเนาะทุกคนเนาะนี่เมนูหลักของเราก็คือปิ้งกบทาปลาแดกเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีปิ้งแล้วก็ปรุงเนาะว่า อ่า สูตรไทยบ้านเสียงขวางเนาะนี่เนาะว่าไทยบ้านเสียงขวางต่อว่าสิเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมกันเลยนี่ตอนนี้เราก็เอาขึ้นแตะปิ้งแล้วเนาะทุกคนเนาะ ย่างไปอีกสักพักก่อนเนาะแล้วอันปลาแดกถ่ายจักน้อยป่ะ
มันถ้ามันมัดในสักครั้ง
เดี๋ยวเราย่างไปอีกสักพักเนาะให้มันแฮมเข้าหน่อยนึงเนาะแล้วเราจะทาปลาแดกใส่เนาะทุกคนเนาะนี่เดี๋ยวเบิ่งเนาะจะให้เบิ่งสูตรเด็ดนะคะทุกคนค่ะ นี่อันนี้ปลาแดกเนาะเขาก็ใส่ใส่หยังได้นี่ ใส่หยังได้นี่
ไปซอสหอย
ใส่ซอสหอยแล้วก็ หยัง มะเผ็ดเนาะ
เผ็ด
แล้วก็ พริกไทย
ไข่
มีแป้งนัวได้ปะ
มักมากมัน
มีผงชูรสเนาะ มี
มักมากมัน
แล้วเราสิทาใส่เนาะเดี๋ยวทาให้กบแฮมอีกสักพักหนึงก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสีสันมันสิเป็นตาน่าอร่อยบ่เนาะ นี่ตอนนี้เขาก็ฟื้นกบแล้วเนาะนี่มันก็แฮมได้เข้าทีแล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็ทา ปลาแดกลงไปเลยเนาะทุกคนเนาะอืม สีสันสวยนะคะทุกคนค่ะ ทาเข้าไปให้มันกล้วยเนาะ โอ้ยโอ้ยไฟลุกไฟลุกไฟลุก ไฟลุก ไฟลุก เขาทาปลาแดกเสร็จเขาก็ฟื้นเนาะฟื้นด้าน เดี๋ยวก็ทาปลาแดกอีกทีนึง อืม สีสันส่วนนั่งมันที่เขาลอกแล้วเขาจะเอาไปจืนเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดจืนนั่งมันเนาะ อืมเป็นตาแซ่บ แล้วเราสิทาเบิ่งอีกทีนึงเนาะทุกคนเนาะ ว่าเราจะทาเทื่อเดียวหรือว่าทา ทาจนสุก
เพื่อทาจนสุกเลย
ทาจนสุกเนาะ
แซ่บ
อืม โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลีเด้นี่
หนังมัน
เดี๋ยวเราสิไปทอดนางกบก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งปิ้งกบอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็ค้างน้ำมันฮ้อนเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะเอานั่งหนึ่งสองสาม เกิดว่ามันสิแตก ไว้ยับออกไกลๆหน่อยนึงเหรอยาน ว้าย <laughs> เนี่ยทุกคนเนาะ หูอังลองอังลองอยู่เลย โอ้ ของเป็นตาแซ่บเลยอืมกินหอมเนาะ ว้าย ยาน
ใช่ ใช่ใช่
เห็นเขาเจ้าใส่กันดิทอดแล้วใส่กันนอกขนาดใบมันเต้น
อืม
ใบน้ำมันมันเต้นสินะเอากันนอกมาใส่ อุ้ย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  ว้าย ตกใจเมิดเลย <laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะเซฟเฮามื้อนี้เซฟเฮากับยานมอคือกันไว้
ย่างน้ำมัน
ยานมอคือกันได้เซฟเฮามื้อนี้งวมไว้ก่อนเนาะบ่ให้น้ำมันเต้นงวมไว้ก่อนไหมอืมงวมไว้ก่อนอ้ายเดี๋ยวมันสิแตกอีกนะเว้ยตกใจเดี๋ยวเฮามาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าทอดแล้วหั่นน่ะมันสิหน้าตามันสิเป็นจังไดมันสิเป็นสีสันเรื่องบ่เนาะเดี๋ยวเจอกันตอนที่ทอดแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่ตอนนี้เซฟเฮาก็ได้มาฟื้นปิ้งกบก่อนเนาะทุกคนเนาะอืมมาฟื้นปิ้งกบทาปลาแดกอีกเทื่อนึงเนาะวินั่งบ่เป็นกรอบแล้ววะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งนั่งอีกเนาะอุ้ยอุ้ยซีเป็นตาแซ่บแท้อุ้ยแฮมล่ะอุ้ยติดกันเลยเนาะว้าวดีทุกคนตอนนี้กบเราก็ได้เริ่มเข้าที่แล้วนะทุกคนเนาะเป็นสีเหลืองๆออกมาละนี่เขาก็สิทาปลาแดกลงไปอีกเทื่อนึงเนาะน้ำปลาร้านะคะทุกคนค่ะอืมทาลงไปโอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บ
ทาถึงค่อยน้ำมัน
เนื้อเนื้อมันหั่นดีเนาะเบิ่งเนื้อมันหั่นหั่นไปฟื้นด้านฟื้นด้านฟื้นด้านทาอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะอืมมื้อหน้าเฮ็ดปิ้งไก่ทาปลาแดกคือสิแซ่บ
ตลอดแล้ว
บอกแม่อำฝากไก่มาเนาะ <laughs> บอกแม่อำฝากไก่มาเฮ็ดปิ้งปิ้งไก่ทาปลาแดกเอาไก่เอาไก่พอกีเนาะไก่โตหั่นไก่ป่าพอกี
ทาจนสุกแล้วก็แซ่บมัน
ทาจนสุกพุ่นว่ะ
อืมมันมันมาแล้วก็เซาทาให้มันซึมเข้าซึมเข้าแล้วก็เอาทามันจะซึมเข้าซึมเข้า
อืม
น้ำนวลซึมเข้า
น้ำนัวซึมเข้าเนาะ
ซึมเข้าเนื้อ
ว้าวทุกคนเบิ่งเลยสีสันเป็นตาแซ่บขนาดแดงจังลังอันนี้เป็นตับเนาะแถวท้องมันเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นไฟไหม้เด้อตับเด้อทุกคนเด้ออืมใกล้สิเด็ดได้ที่แล้วเนาะทุกคนเนาะอืมเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดตำเนาะอืมเดี๋ยวเราสิลงสิเฮ็ดตำทานเนาะพอดีเฮ็ดตำแล้วก็พอดีปิ้งกบเสะพอดีปิ้งกบสุกเนาะทุกคนเนาะ
เลย
ตอนนี้เรากำลังสิฟักมะฮุ่งอีกเนาะทุกคนเนาะยางห้องกินบ่พอกินเนาะหลายคน นี่เนาะทุกคนเนาะอาหารเฮาก็เสร็จเรียบร้อยเนาะก็สิมี ปิ้งกบทาปลาแดกเนาะแล้วก็อืม
พักผ่อน
ตำมักหุ่ง หมกกบเนาะ อันนี้เป็นครัวสเต็กเนาะทุกคนอันนี้ เฮาเกียมพร้อมสิกินแล้วเนาะทุกคนเนาะเอามานั่งแม่สาย
ดี
นี่เนาะ มีเท่าแก่มาเนาะมัน
โอ้ยกินข้าวเด้อ
เนาะทุกคนเนาะพี่น้องทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้จะจากกับสีข้อตัวไปก่อนเนาะ
เกี่ยวแล้วเรา มันยังประเทศนะ
ฝากพี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจะจ่าสาวลาวเพื่อเป็นกำลังใจให้จะจ่าคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้จะจ่าสีข้อตัวไปก่อนเด้อทุกคนบ๊ายบาย
เกี่ยวเกี่ยวของเกี่ยวของ